ตาบอดเพิ่นสิไปกรุงเทพเพิ่นสิไปในเมือง ก็เลยย่างมาถ่ารถจนทางทางนั่นล่ะทางรถสิมานั่นแหละว่าสิไปไถไปไถไปแต่ปวดขี้ปวดเหี่ยวแทนนอกกูเนี่ยไปนะโอ้จะเฝ้ามาได้รถปะนะเออเหี่ยวจะเข้ากันปะนะหันหน้าเขาล้อกันหัวนั่นละว่าท่านได้เหี่ยวซ้ำรถมากิ๊ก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 กันไปบ่บอดไปบ่กันไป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 ถ่าจะเข้าแน่ปะนะหามันก็เหี่ยวท่านสุดอยู่ปะนะ เฝ้าท่านแล้วบาดเนี่ยรถก็เฝ้าตาบอดก็เฝ้าแล่นมาแล้วบาดต่อมาพ่อกันหัวว่ามันรถเต้นขึ้นปั๊บรถไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลยพะนะ บืนไปท่านแล้วรถบาดฮะเอ้าเรียกรถไปแล้วคนคือว่าไปไปเลย ว่าเขาเจ้านางยอดเขาเจ้าของหัวกวนแล้วบาดเอ้า ก็ไม่จังซี่มาบาดเนี่ยรถที่ยังบาดเดียวท่านลึกลักลักมันไงเลยว่ามึงขึ้นขั้นหัวท่านเอ้าแม่ทำมาบาดเดียวท่านหาเอ้ยว่ามันขึ้นรถไปหลายรถบาดเดียวท่านเลี้ยนน้ำรถบาด ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวโอ้ยขึ้นขั้นหัวกันยังวะ อ่ะบัดนี้ผมที่เอาเบื้องหลังมาให้เบื้องโดนๆนานๆดอกยังที่เอาเบื้องหลังภาพตกภาพรุดมาให้เบื้องกันนั่นไป ถ่ายนี่ท่านเรียงนี่ก็ถ่ายอยู่แถวบ้านนาโพตำบลโพทองอำเภอเสลภูมิล่ะพี่น้องอืมก็ ยากแน่ง่ายแน่นั่นละอุปสรรคก็มีแน่จักหน่อยอยู่เออ
เอาเด้อ ก้าวไหม
แต่ว่าอาศัยว่านักแสดง
ขึ้น ไป
แต่ละหลายๆคนก็
ไปเลยลูกพี่ ว่าว่าคือต้องหันหน้าทางคุณดิ
มีฝีมือเคยเฮ็ด เคยทำมาแล้วนะครับฉากนี้เป็นฉากขึ้นหัวกันไดเอ้ยขึ้นขั้นหัว
หนึ่งสองสามหันหน้าทางรถที่ไป เอามองนี่ละได้ ขึ้นไปพุ่นหัวกันทั้งคนเจ้ไปไหน
ไปไปไปเลยลูกพี่ไปเลย
เร็ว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  เว้า
อันนี้นักแสดงไหมนะครับ ลูกน้องทีมงานนั่นละ
ไป ไปไปไป
บ่ใครได้แสดงกันได้แต่ว่าก็
พุ่นอยู่พุ่นเขาอยู่พุ่น
พอแก้ขัดอยู่นะครับ
รถมารถ เจอแอบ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 
ครับ เสียงผู้กำกับ ก็หลายรอบอยู่พี่น้องถ้าที่ ลงตัวถ้าที่อัน ฉากนี้รู้สึกว่าตาบอดย่างมาเนี่ยอารมณ์การหรือว่าความเร็วในการเดินมันบ่ซ้ำกันนะครับ
เต้นขึ้นเลย
แล้วก็ท่าทางย่างกับว่าอันใดปันใดก็ได้เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ทุกสองรอบนะครับ
ฮะ พอแล้วแต่ว่า
ตอนนี้รู้สึกว่าสิได้
แล่นว่าไปแล่นทั้งพุ่นแล้วบาดแล่นไปพุ่นแล้วบาดไป
จากแลนลงมา นะครับ มันเป็นกล้องเป็นแสงในหมดครับก็เลยเฮ็ดใหม่
เลยไปเลย ต่อเร็วๆแล่นเร็วๆไหม
นะครับ จับมุมใหม่
เออนั่นละ
ก็ถือว่า
เออนั่นละ
ตอนนี้ได้นะครับผ่านนะครับ อันนี้เป็นคนเบิ้งเนาะลูกหลาน
ผู้ใดนี่ ใครวะ
มายืนเบิ้ง
ถอยไป
นะครับ ความจริงรูปนี้รูปรถถอยไปรีเลียนมาเนี่ยผมว่าเดี๋ยว
หมาขึ้นมาเฮ็ดหยังเอ้ยว่าเฮ็ดภาพถอยหลังเฮ็ดบ่ได้ซ้ำบัด
เป็นภาพอินเวิร์ตนะครับ
ขึ้นรถเลยมึงกันน่ะ
แต่หมากับแลนเขามาก่อนนะครับได้เฮ็ดว่าได้
ไปเลย
จากนี้ตาบอดแลนมาจับห้าวรถปั๊บรถ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ความจริงนะคือว่าได้นะครับตาบอดเดี๋ยวว่าเห็นนะครับก็เลยผากซอยไป
action ไปเลย ไปเลยลูกพี่ไปเลย
นะครับ
เงาเลย
คือมันก็ค้ำน้ำหน่อยแล้วครับพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดใหม่นะครับก็เลยผากซอยเอา
เข้าไปนั่งแน่จ้อย
ก็มีเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ